สวัสดีครับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ใกล้สงกรานต์แล้วครับอีกแค่ไม่กี่วันครับท่านที่ยังไม่ได้ติดเครื่องเสียงไปเล่นไปไปขับรถเที่ยวไปเล่นสงกรานต์วันนี้ครับเฮียหงวนจัดชุดให้อีกแล้วนะครับเป็นชุดครับลำโพง สิบสอง นิ้วของ DTS ครับนี่ครับ สิบสอง นิ้วครับเป็นลำโพงขอบด้านเนื้อกระดาษครับหน้านะครับนี่ หน้าครับหมวกเป็นแบบของ DTS ตัวนี้ครับเนื้อกระดาษนะครับขอบยางโอ้โหงานเยี่ยมมากๆครับเป็นโครงสีแดงครับตูดเรียบแม่เหล็ก ยี่สิบมิลบวกยี่สิบมิลร้อยเจ็ดสิบห้าเลยครับตัวนี้ครับจำจำนวนหนึ่งคู่นะจำนวนหนึ่งคู่ครับนี่อันนี้คือใส่กับรถเก๋งรถกระบะได้หมดนะครับ Power Amp ครับเราก็ใช้เป็นของเขาเป็นไงครับ DTS ครับ ไอ พี แปดแปดโมงตัวนี้ครับเรียกว่าโมมาแล้ว เพื่อให้ครับที่ใช้แบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยใช้ขนาดแบบนี้ครับกำลังเหลือเฟือเพราะว่าตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย วัตต์เนี่ยเพื่อให้ขับได้ยาวๆนานครับเผื่อท่านเล่นไปไปเล่นสงกรานต์สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด เล่นไปเลย <laughs> อัดกันยาวๆครับตัวนี้ไม่พังแน่นอนนะครับนี่ส่วนเสียงกลางครับคู่หน้าจัดเป็น แปด นิ้วครับเพราะว่าจะได้อัดมันๆยาวๆครับแล้วก็เน้นเสียงกลางที่กว้างๆครับแปดนิ้วของกาเทียครับรุ่นนะครับ จี ที เอส นะครับ จี ที แปดหนึ่งสามห้า นะครับจำนวนสองคู่ติดที่ประตูคู่หน้าครับพร้อมด้วยครับเอา tweeter ตัวนี้ครับเป็นตัวเสริมครับเพื่อให้ออกวิธีเสียงทั้งกลางและก็แหลมออกมาพร้อมๆกันนะครับนี่ คู่หลังครับเราก็ใช้เป็น หกจุดห้า นี้ครับ กลางโดดครับแล้วก็เป็นหน้าตะเปาแคปล่าครับของกาเทียเหมือนกันครับรุ่น จี ที หกหกหก เค หกสามตัว K ตัวนี้ครับแล้วก็ข้างหลังครับก็จะมี tweeter ครับเป็นตัวช่วยนะครับนี่ครับเพื่อให้ครับเนื้อเสียงออกมาบนทั้งกลางทั้งแหลมครบชุดเลยครับเราครับเน้น power ดีๆครับ Class เอ บี ดีๆครับตัวนี้ของ เอ คิว ตัวนี้ครับเป็นตัวครับนี่ขับนะครับขับเพื่อให้ลำโพงทั้งคู่หน้าและคู่หลังออกมาเสียงดีสุดครับ เอ บี ตัวนี้ครับ Audio Core ครับ เอ คิว อาร์ สี่แปดศูนย์ เสียงดีมากๆให้กำลังขับที่ แปดสิบ วัตต์คูณสี่ที่สี่วัตต์จริงๆ อาร์ เอส เลยนะครับตัวนี้เยี่ยมมากครับไม่พอนะครับเราก็ส่งความแรงครับตัวแบ่งแยกเสียงครับเราใช้เป็น พี เอ็ม เจ็ด แบนครับของบูเวครับรุ่น บี ดับเบิลยู ครับเจ็ดเก้าเก้าครับแยก sub กับ phase ได้ครับตัวนี้ซึ่งตัวนี้สามารถปรับความถี่ของ sub ได้ง่ายมากครับสี่ระดับนะครับซึ่งคนที่ครับบางทีไม่รู้ว่าเราจะเลือกความถี่ระดับไหนครับตรงนี้มันเลือกได้เป๊ะเลยครับเนี่ยเป็นปุ่มๆเป๊ะครับแล้วก็ครับแยก sub กับ phase ได้ก็คือครบเลยครับปุ่มปรับเบสกลางแหลม mid low ครบอยู่ตรงนี้ครับเจ็ดปุ่มครับชุดนี้ทุกนี้ทั้งชุดเลยทั้งชุดเลยครับผมติดตั้งให้เสร็จครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมตู้ผลิตยิงไฟเจ็ดสีให้ครบเลยครับส่วนท่านที่ซื้อไปติดเองคุยกับผมได้นะครับนะครับรีบเลยนะครับเพราะว่าใกล้หมดแล้วนะครับกับชุดสำหรับท่านที่จะไปใส่รับเพื่อขับรถเล่นสงกรานต์ในช่วงนี้ครับขอบคุณครับ